สวัสดีทุกคนค่ะพี่เอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่มางาน A fair ที่เซ็นทรัลชลบุรีนะคะ เราจัด สิบสาม วันนะคะ และที่สำคัญสุดวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้จัดการนะคะอ้ำอ้ำแฟร์นะคะ มาให้เกียรติกับ A fair ด้วยนะคะ นึกว่าประสบความสำเร็จแล้วจะลืมพี่ไอเดียเขาไม่ลืมนะคะเขามาเดี๋ยว
เราเป็นแฟนน้องนะคะต้องมาหารุ่นพี่
ว่าพี่เอไปงานอ้ำๆทุกวันเลย
พี่อาร์มไงด้วยไงเออ
ทุกวันเลย
ช่วยทุกวันช่วยทุกวันพี่อ้ำบอกว่าพูดไปต่อไม่ถูกเลย เดี๋ยวให้พี่มาตูมมาแจกแจงอีกเดี๋ยว ช่วยกันค่ะแฟนพี่แฟนน้องไอเดียค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ความพิเศษของที่เซ็นทรัลชลบุรีครั้งนี้พี่เอมีอะไรยังไงบ้าง
ก็คือร้านค้าที่พี่อ้ำตอนนี้พักไปสามวัน พี่เอก็เอาร้านค้าที่ในอ้ำอ้ำมาค่ะ มาลงอยู่ใน A fair ด้วย นี่คือความพิเศษค่ะพี่อ้ำขา
ค่ะเขามาดึงคนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาดึง
แล้วเราก็จะดึงคนของเขาไปทางหน้าของเรา
ใช่ พี่อ้ำก็เลยวันนี้มาดึงคน เพื่อจะไปครั้งหน้าที่เซ็นทรัลลาดพร้าววันที่เท่าไหร่นะครับพี่อ้ำเซ็นทรัลลาดพร้าว
สี่สี่ถึงสิบค่ะ
สี่ถึงสิบกันยา
กันยา
กันยา
กันยาค่ะนะคะ ชนกับ A fair ด้วยนะคะ ชนกันสัก
เอาชนอีกแล้วเหรอ
ตอนอีกแล้วเหรอ
น่าจะคล่อมสี่วันค่ะพี่อ้ำขาก็ของพี่เอน่าจะจัดไปจนถึงวันที่สิบสาม
เราไม่ตั้งใจเนาะน้องใหม่เนี่ยก็ต้องขอโทษพี่เอเป็นอย่างมากเลยเนาะ
อุ้ยทุกคนถ้าไม่ต้องขอโทษแค่ให้ทุกคนมา A fair แทนอ้ำแฟร์ก็ได้ค่ะ เปลี่ยนเป็นจากคำขอโทษเป็นคำเชิญชวนว่ามางานพี่เอที่ชลบุรีเยอะๆไอ้เนี้ย
ก็ก็เชิญชวนเนาะทุกคนมาที่เซ็นทรัลชลบุรีกันนะคะ ของที่อ้ำอ้ำแฟร์ไอ้อ้ำจำชื่อตัวเองยังไม่ได้เลยตอนนี้เริ่มงงเอแฟร์อ้ำอ้ำนะก็อยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ อ้ำอ้ำจ้ะ อ้ำอ้ำแฟร์จัด อยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันค่ะพี่อ้ำแต่เดี๋ยวจะโยกย้ายไปเพราะว่าเดี๋ยวที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอะค่ะ จะจัดอ้ำอ้ำแฟร์ก็เลยเดี๋ยวก็ทั้งสองที่สามารถช็อปจ่ายได้หมดเลยเดี๋ยวค่ะ
ค่ะ
วันนี้อ้ำมาก็แบบว่าช่วยเปิดตลาดให้แบบเต็มที่แล้วใช่ไหมคะ
ดีใจมากน้องอ้ำ support พี่เอตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่เวสเกตแล้วน้องอ้ำก็ไปแล้วก็เห็นพี่เอจัดแล้วน้องอ้ำบอกว่าเนี่ยฉันอยากจัดแบบนี้บ้างเอเดียค่ะ ก็ก็ดีใจเอเดียค่ะ ตอนนี้จัดธุรกิจอะไรก็จะชวนน้องอ้ำไปเอเดียค่ะ
พี่อ้ำคือ A-Fair ที่เซ็นทรัลนี้คือแบบห้างแตกเลยคนแบบแฟนคลับมาให้กำลังใจแบบพี่อ้ำแล้วมาชมมา
เอแฟร์ห้างแตกหรือว่าอ้ำอ้ำแฟร์ห้างแตกคะ
พี่อ้ำ
อ้ำอ้ำแฟร์ห้างแตกค่ะ
พี่หนิงนะพี่หนิงก็ตั้งแต่
ค่ะอ้ำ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 ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะใช่
ก็ เราก็เดินดำเนินรอยตามรุ่นพี่ของเราอะค่ะ เอแฟร์เขาก็เลิศคนก็เยอะอยู่ค่ะ
เพื่อนมาช่วยกันเยอะเลยนะคะ
เพื่อนมันช่วยกันเยอะเลยค่ะ คือโชคดีว่าสถานที่มันกว้างพอให้คนมาถ้าสถานที่น้อยเราก็คือเอาว่าก็คงเต็มที่เท่าที่ทำได้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมาทั้งเอแฟร์และอ้ำอ้ำนะคะ
อ้ำอ้ำเดี๋ยว
อ้ำ happy เลยไหม
เราไม่เราไม่ตีกันนะ ถ้าคนจะสงสัยว่าเราจะตีกันไหมก็เราจะตีอะหลังบ้านกันเล็กๆน้อยๆแต่แบบคือเราก็รักกันแล้วก็ปรึกษาช่วยเหลือกันเสมอค่ะ
ใช่ ใช่หลังบ้านอาจจะตีกันเล็กๆน้อยๆใช่ใช่ค่ะขอบคุณพี่อ้ำ
หลังบ้านก็ตีกันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็ยังตีกันทุกวันนี้นะคะ
ก็ happy แบบว่าประสบความสำเร็จทั้งคู่เลยนะทั้งเอแฟร์ทั้งอ้ำ
อ่ะ ใช่ค่ะประสบความสำเร็จทั้งคู่เพราะว่าพี่อ้ำเนี่ยเป็นคนละเอียดมากค่ะเลือกร้านค้าแม้กระทั่ง
ค่ะ
prop ต่างๆที่ในงานพี่อ้ำดูด้วยตัวเองหมดเลยดูลามมาจนถึง A fair ด้วยอะค่ะบางทีไอ้เนี้ยค่ะ
ใช่ตอนนี้ก็เดี๋ยวสั่งแก้เลยค่ะ
จับแก้เลยมาวันนี้ที่ตรวจแล้วจับแก้เลยอะค่ะ อ่าพี่อ้ำ
โหจะบอกว่าอ้ำอ่ะ วันที่หกอ้ำน็อกไปแล้วอ่ะคือมาทางล่างที่แบบว่า อ้ำแสบตาตอนนี้ยังแสบตาอยู่แล้วก็ปากอ่ะ ร้อนในเลยเพราะว่าเรากินน้ำน้อยปูต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็กินเผ็ดด้วย
ชมชิมทุกวันเนี่ยเนี้ย
ชิมอาหารเผ็ดด้วยลิ้นแตกไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่เพิ่งดีขึ้นแต่ก็
เกือบ
เราตั้งใจค่ะไม่ใช่ไม่ต้องทุกวันแต่เราก็พยายามที่จะ ทำให้เต็มที่ให้ให้ร้านค้า รู้สึกว่าเขาโอเคอย่างเงี้ยแต่พอเขาเขาอยู่ตัวแล้วเราก็สามารถปล่อยได้นะคะ
อย่างพี่เอครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะแบบมันดีขึ้นเรื่อยๆไหม
ก็ดีขึ้นค่ะครั้งนี้มีพี่อ้ำมาอยู่ตั้งแต่วันเปิดก็เลยรู้สึกอบอุ่นหัวใจไอ้เดียค่ะหิวใจไอ้เดียแล้วก็ทุกคนมาต้อนรับชาวชลบุรีมากันเยอะมากไอ้เดียค่ะรู้สึกดีใจไอ้เดียแล้ววันนี้ได้แขกรับเชิญเป็นพี่มาตูมมาช่วยเป็นพิธีกรให้ด้วยเพราะพี่อ้ำสายยาวก็เลยลากมายาวถึงงานนี้มาตูมมาหน่อย
สง
อะไรครับ
สิ
สงสารมาตูมมากมาตูม
อะไร
พี่อ้ำขอพี่
เนี่ย
อะไรมีอะไร
เอขออนุญาตนะมาตูมยืนครับ
มาตูมคือส่วนหนึ่งในความสำเร็จของอ้ำอ้ำนะคะนี่เราพูดถึง A fair แต่ขอพูดอ้ำอ้ำนิดนึงว่ามาตูมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆคือมาตูมกับหนิงปณิตานะ
โอ้โห
ครับ
คะแล้ววันนี้เราก็เลยลากเขามาไหนๆก็ลากมางานแฟร์ของ
อย่าใช้คำว่าอย่าใช้คำว่าลากมาสำหรับตูมอ่ะพี่อ้ำ
ลากมาจนถึงงานพี่เอ
ให้ด้วยใจนะ
กับ พี่อ้ำกับพี่เออ่ะเหมือนเป็นคนคนเดียวกันอยู่แล้วเพียงแค่ใช้แอปพลิเคชันคนละภาพเฉยๆแต่อ้ำเอคือเหมือนเป็นคนคนเดียวกันแล้วจริงๆใส่ชุดไซส์เดียวกันได้แล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
แต่ใช้แอป
ตูมก็เลยคิดว่าถ้าตูมช่วยอ้ำอ้ำแล้วตูมก็ต้องมาช่วยเอเหมือนกันเท่านั้นเองครับแต่ว่าอ้ำอ้ำเหนื่อยกว่านี้เยอะฮะ
ขอบคุณครับพี่ประตู เหนื่อยกว่าเพราะว่าเจ้าเจ้าของแฟร์อ้ำอ้ำเขาเยอะเรื่องเยอะแต่เออะอะไรก็ได
ขอโทษค่ะ คือพี่เอก็เป็นคนสบายๆเขาอะไรก็ได้เขาเขาปล่อยอะค่ะอ้ำไม่ปล่อยแม้แต่จุดเดียว
้ ค่ะ ไม่ปล่อยเลย
อ้ำไม่ปล่อยอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยคือเหมือนว่าภาษา
เอาเอาเท่าจริงๆเรื่องเยอะทั้งคู่นะครับแต่ที่ทำ
ตูมก็เยอะเหมือนกันแล้วก็ตูมก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มทีมงาน
<laughs> คือคำว่าเรื่องเยอะของเราคือเราต้องการคัด
ตีกันแล้ว
คือจริงๆเราต้องการคัดสิ่งที่ดีที่สุดมาในตลาดของพวกเราดีกว่าใช้คำว่าของพวกเรา
ค่ะ ของพวกเราใช่
เพราะว่า เราตูมองว่าตอนนี้ตลาดอ้ำๆกระแสมาแรงมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตลาดที่มีอาหาร
ค่ะ อ้ำอ้ำและ A fair ด้วยสองตลาดเลย
แต่อ้ำๆและเอแฟร์เป็นตลาดที่มาแรงมากๆขอไว้ครับขอไว้ตายแล้วอยู่ตรงนี้
อย่าลืมสิเธออ่ะเชียร์ เออ
ไม่ก็เลยบอกอ้ำๆและเอแฟร์เป็นตลาดที่มาแรงมากเพราะว่านอก
เธอคนเยอะขนาดนี้เธอหาว่าฉันไม่แรงได้ไงเนี่ยเออ
แรงแรงแรงเพราะว่าทุกอย่างที่พี่อ้ำพี่เอคัดสรรมาในตลาดนะครับมันไม่ใช่เป็นแค่อาหารที่อร่อยแต่มันเป็นบรรยากาศที่แบบบางทีผู้สูงอายุมานั่งรอเราทั้งวันเลยนะ
ใช่ใช่
คือเขาใช้พื้นที่ตลาดเราเหมือนเป็นพื้นที่แบบปลอดภัยที่แบบให้คนในครอบครัวมานั่งรอมีคุณยายมานั่งรอพี่อ้ำตลอดทั้งอาทิตย์อย่างเงี้ยจนแบบเรารู้สึกเลยว่าการมาตลาดของพวกเราสามคนวันนี้มันมีความหมายมากๆเพราะว่ามีคนมารอเราจริงๆก็เลยอยากจะขอบคุณและอยากจะให้ทุกคนฝากแชร์ต่อและบอกต่อตูมเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆฟันเฟืองเล็กๆในการทำตลาดนะครับก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าอยากให้ support เศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยการที่พี่อ้ำพี่เอมาทำตลาดแบบนี้มันเหมือนเป็นการขยับให้มันแบบธุรกิจการซื้อขายของพ่อค้าแม่ค้ามีรายได้ด้วยและคืนกำไรกับคนมาเดินด้วยเพราะฉะนั้น ยขออนุญาตฝากเป็นการเป็นงานนิดนึงนะครับฝากทั้ง A fair แล้วก็อ้ำอ้ำต่างหลังจากนี้ด้วยนะครับพวกเราตั้งใจกันทำมากครับ
เชื่อไหม เขาตัดออกหมดเลย
เอาเหรอเอาเหรอ
ใช่จากที่ฉันโดนมาแล้วอะสัมภาษณ์เยอะแยะสัมภาษณ์เรื่องอื่นแค่ไม่เป็นวิ
งั้นเอาเรื่องส่วนตัวไหม งั้นเอาเรื่องส่วนตัวไหมใครมารอคุณที่ตลาดบ้างโอเคได้
ไม่เอาช่วยพูด เอาเอแฟร์แล้วกัน
ใครมารอพี่เอที่ตลาดดีกว่า
ไม่เป็นไรเอาอัพแฟร์
วันนี้พี่เอมากับคนคนหนึ่ง
ค่ะค่ะก็พี่ประตูแล้วก็พี่อ้ำมาหลายคนไม่ใช่คนคนเดียว
ใช่เขามา A fair บ่อยมากคนคนนี้ถ้าอยากรู้ก็คือ
ค่ะคือก็
อยู่แถวๆนี้แหละอ่า
เปิดตัวหรือยังหรือยังไงหรือว่าความสัมพันธ์เป็นยังไง
อย่าพูดดิเหงื่อแตกโอเคคุยเรื่องอื่นดีกว่าพี่เล็กขา
อ่ะก็ขอให้ทุกคนมา A fair นะคะพี่เอเขาก็เป็นคนที่ มีมีลิ้นลิ้นเขาเรียกลิ้นจระเข้อะกินอะไรอร่อยหมดเขาจะรู้ว่ารสชาติของความอร่อย
ค่ะ เอ๊ะชมหรือด่าเนี่ยชมว่าลิ้นจระเข้กินอะไรอร่อยหมด
เอาเหรอ
โอเคพูดเล่นกัน
เอาลิ้นลิ้นลิ้นดีอ่ะเขา taste ดีเรื่องการกินแต่เขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอ่ะไม่ได้สนใจอะไรมากมายเพราะเขาอยากมาสวยอ่ะอ่าแต่เขาก็คือเป็นคนที่เลือกร้านค้าได้ดีดีมากๆอันนี้ต้องยอมรับนะคะแล้วก็ขอให้พี่เอประสบความสำเร็จมากๆเนาะมากกว่านี้ค่ะ
มุมมามบ้างอะไรบ้าง เหมือนกันค่ะขอให้สำเร็จครึ่งหนึ่งของน้องก็พอ
ไม่ไม่น้องได้ครึ่งเดียวของพี่ก็พอค่ะ
เหมือนกันนะคะมาตูมด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะฮะ
ฝากด้วยนะคะ
ไม่ว่าอะไรก็ตามลองให้คืนพิธีกรบ้างก็ดีฮะ
ได้เลยค่ะนี่ไม่ให้เลยพิธีกรล่าสุด
อะไรค่ะ คนนี้ไม่เคยให้เลย
ไปหาหมอเล่าสิ
อ๋อล่าสุดไปทำงานให้พี่อ้ำครับก็โดนฉีดเส้นเสียงไปหมื่นกว่าบาทแต่พี่อ้ำให้เงินคืนมาครับพันหนึ่งครับ
ค่ะ เออ
กัดขาดทุนไปเก้าพันแต่ไม่เป็นไรฮะทำด้วยใจ
เดี๋ยวพวกออกอันนี้เอแปไม่ออกเราออกอันนี้เชื่อไหม
ตั้งแต่คบกันมาเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้บาทสุดมากเลยครับเพราะว่าพี่อ้ำจะแบบขอบใจนะ
ขอบใจนะมีการขอบใจขอบใจนะเอ
เป็นเอ่อ thank you thank you ไอเดียค่ะไอเดียค่ะ
ได้ครับก็ฝากไปด้วยกันนะครับผม
ฝาก A fair ค่ะ
ฝากด้วยนะคะฝาก A fair ฝากอ้ำอ้ำแฟร์ด้วยนะคะ
ใครอยู่แถวๆนี้จังหวัดใกล้เคียงนะคะก็อย่าลืมมาเซ็นทรัลชลบุรีนะคะมาดู A fair มาช้อปปิ้งอาหารการกินเยอะมาก
ย้ำวันก็คือตั้งแต่วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะ ทั้งหมดสิบสามวันเนี่ยเดี๋ยวนับไปสิบสามวันน่าจะเสร็จวันที่เท่าไหร่นะคะถึงวันที่เจ็ดกันยายนเนี่ย
ถึงวันที่เจ็ดครับวันที่เจ็ด ผมผมทำตลาดนี่แหละฮะถึงวันที่เจ็ดนะครับ
ใช่เจ็ดกันยาคือทำงานเยอะเกินจนจำวันอะไรไม่ได้แล้วอะค่ะ
วันที่หนึ่งมีการประกวดครับผม
วันที่หนึ่งมีการประกวดด้วยเดี๋ยว
ใช่เป็นเป็นเทศกาลวิ่งควายพอดีครับ
เออมิสมิสควีน A fair วิ่งควายเดี๋ยวค่ะพอดีเออควายเป็นเออสัญลักษณ์ของจังหวัดชลบุรีเดี๋ยวค่ะเราก็ประกวดมิสควีนอยู่แล้วก็เลยเป็นมิสแกรนด์เอเออมิสควีนเอแฟร์วิ่งควาย
ใช่ครับ ชลบุรีใช่ครับพี่เอ ใช่ ใช่จะมีการประกวดสามรอบครับมีวันที่หนึ่งวันที่สามและวันที่ห้า
โอเคจัดประกวดด้วยคุณเต้นะคะเออนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะพี่อ้ำ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะให้พี่สัมภาษณ์ก่อน
ขอบคุณนะคะของพี่เอก็น่าจะหมดแล้วนะเป็น
ไปแล้ว
ครับผม
พี่มะตูมบอกเหรอ
พี่อ้ำพี่อ้ำ
พี่อ้ำ
ขอ
อ่ะ
อะอะไรมาสัมภาษณ์งานเขาไม่ได้นะ
ถ่าย ไปเดี๋ยว ไปเดี๋ยวถ่ายรูปอย่างเดียวครับ
เอาถ่ายรูป
พี่มะตูมขายกล้องก่อน
พี่อยู่กลางดีกว่า